ครับจากร้าน MacUp นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน LED iPad mini 12 นะครับผม ลูกค้าเข้ามาหน้าร้านนะครับ สภาพจอก็แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ LED เสียแน่นอนนะครับ ไม่ไปอย่างอื่นแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับ อันนี้ก็ส่วน ตัว LED ใหม่นะครับ อันนี้ LED เดิมที่เสียนะครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปเปลี่ยนจอ LED iPad mini 12 นะครับผมวันนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ภาพไม่สั่นไม่ลายแล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ